จันทบุรีผนึกกำลังมูลนิธิกาญจนบารมี จัดหน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านมและนารีเวชเคลื่อนที่ฟรีค่ะ เฉลิมพระเกียรติเดินหน้าสร้างภูมิคุ้มกันสุขภาพสตรีที่อำเภอแก่งหางแมวค่ะ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีค่ะนางจารุณีกาวินรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่แมมโมแกรมและโครงการคัดกรองมะเร็งนารีเวชเพื่อจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ6รอบ28กรกฎาคม2567 ค่ะโดยมุ่งให้บริการตรวจคัดกรองแก่สตรีกลุ่มเสี่ยงและผู้ด้อยโอกาสเพื่อเพิ่มโอกาสการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ที่ทันสมัยควบคู่กับการรณรงค์ความรู้การตรวจเต้านมด้วยตนเองและการสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของการตรวจหามะเร็งปากมดลูกในระยะเริ่มแรกค่ะ ทั้งนี้ข้อมูลจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีระบุว่าปีงบประมาณ 2568 พบผู้ป่วยมะเร็งเต้านมรายใหม่ 317 คน โดยอำเภอแก่งหางแมวพบ 7 คน และพบผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูกรายใหม่ 41 คน จังหวัดจึงเร่งบูรณาการความร่วมมือกับมูลนิธิกาญจนบารมีจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เพื่อลดอัตราการเสียชีวิตและยกระดับคุณภาพชีวิตสตรีชาวจันทบุรี ขอเชิญชวนสตรีและประชาชนในพื้นที่เข้ารับบริการตรวจคัดกรองและคำแนะนำการดูแลสุขภาพเต้านมตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 6 มกราคม 2569 ณ องค์การบริหารส่วนตำบลแก่งหางแมวค่ะเพียงนำบัตรประจำตัวประชาชนมาลงทะเบียนรับบริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายส่วนประชาชนอำเภออื่นๆสามารถติดตามตารางหน่วยเคลื่อนที่และข่าวสารเพิ่มเติมทางเพจ Facebook มูลนิธิกาญจนบารมีได้ค่ะ